สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังไปนะมันจะมีจังหวะเรื่องของความโดดเด่นกับเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเงินของคุณได้ดีแถมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยในเดือนนี้ก็จะไม่ค่อยขัดแย้งกันแล้วและดูมีความมั่นคงกันดีด้วยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันว่าในเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยชาวลัคนาพิจิกจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพิจิกก็คือดาวอังคารเนี่ยแหละครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะพูดถึงกรณีที่ดาวพฤหัสที่เพิ่งย้ายมาเมื่อ 30 เมษายนจริงๆทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าก็จะพูดถึงความโดดเด่นที่มันเป็นอยู่ในมุมที่ดีเลยเนี่ยนะครับคือดาวพฤหัสเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเรื่องการเงินของคุณกับเรื่องของคำว่าปุตตะสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นบุตรบริวารเพราะฉะนั้นพอดาวเนี่ยมันออกจากคำว่าอริในมุมที่ดีเลยเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับก็จะอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยมีปัญหาหรือไม่ค่อยสร้างปัญหาด้วยนะครับส่วนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะดูราบรื่นดีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็จะดูอุปสรรคน้อยลงธุรกิจอะไรเนี่ยก็จะมีเกณฑ์กับการมีอุปสรรคมีการติดขัดน้อยลงนะครับแล้วก็ช่องทางการเงินก็อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเน้นว่าจะต้องเป็นเรื่องของเกี่ยวกับหนี้สินเกี่ยวกับการประมูลเท่านั้นมันมีโอกาสกับการเกิดเรื่องของการเงินได้ดีสำหรับใครที่คาดหวังกับเรื่องลูกนะครับก็เป็นปีที่มีโอกาสดีเลยอันนี้จากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มาเล็งตัวชาวลัคนาพิจิกนะครับคราวนี้ถ้ามาดูดาวประจำตัวดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ทั้งเดือนยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะนะครับซึ่งปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆการริเริ่มนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารที่อาจจะต้องไปจัดการในมุมที่ดีเนี่ยดาวอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันนะครับมันก็ยังส่งผลให้คุณเนี่ยมีเรื่องของความคิดอ่านไอเดียอะไรในมุมที่ดีสิ่งใหม่ๆที่อยากริเริ่มอะไรเนี่ยยังเกิดได้ดีนะครับแต่ในช่วง ต้นเดือนช่วงวันที่1ถึงวันที่7เนี่ยก็ยังอาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับเพราะว่าการมีดาวพุธที่ความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะเนี่ยมาสัมพันธ์อยู่ด้วยนะครับก็อาจจะยังต้องระวังมีเกณฑ์กับการป่วยอะไรได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะต้องระวังบางที เวลาดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะนะครับซึ่งดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันเป็น5กับลัคนาเขาเรียกมันเป็นพินทุบาทมันก็ยังอาจจะมีอะไรให้ร้อนใจบ้างซึ่งดาวอังคารมันหมายถึงความมุทะลุนะครับถ้าเวลาดาวไม่อ่อนเนี่ยนะครับมันหมายความว่าให้ระวังบางทีการทำอะไรที่มันมีความวู่วามเกินไปตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปุตตะบางทีทำอะไรที่มันอาจจะแบบติดเล่นเน้นเล่นนะครับบางทีการพูดจาอะไรที่มันเป็นการล้อเล่นหยอกล้อเนี่ยบางทีอาจจะเกิดเหตุให้มันเกิดเรื่องของการมีปากมีเสียงมีความขัดแย้งโดยเฉพาะกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องได้เหมือนกันอันนี้ยังคงต้องระวังอยู่นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่7ดาวพุธย้ายออกมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วมันก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่ต้องระวังกับเรื่องของคำพูดแล้วนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะซึ่งหมายถึงเรื่องสุขภาพของคุณก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นต้นเดือนเนี่ยดาวอ่อนและสัมพันธ์ไม่ดีกับดาวตัวคุณพอย้ายออกมาช่วงวันที่7ถึงวันที่25เนี่ยดาวหายอ่อนกำลังก็จริงแต่ดาวยังไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถือว่าระวังต่อเนื่องจนถึงวันที่25เลยนะเพราะเดี๋ยวพอ25ดาวพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งก็ไปอยู่ในจุดที่ดีที่ไม่ค่อยเป็นปัญหาแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวดาวอื่นที่ย้ายก็คือวันที่14เนี่ยดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายนะครับซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นเรื่องการงานของคุณเพราะฉะนั้นดาวเนี่ยออกจากคำว่าอริมันทำให้งานที่เจอเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังเด่นนะครับแต่ว่าไปอยู่ในคำว่าอริงานเด่นงานเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะมีโอกาสกับการได้รับแต่ว่ามันเป็นงานที่ยากมันเป็นงานที่แบบมีปัญหาเยอะการแข่งขันสูงนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยนะครับออกจากคำว่าอริงานในช่วงนี้เนี่ยยังเด่นอยู่นะดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับถือว่ามีกำลังดีเพราะฉะนั้นพอมันออกจากคำว่าอริงานมันก็จะไม่ได้ยากมากนักปัญหาก็อาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนักแถมดาวอาทิตย์มาเจอกับดาวพฤหัสซึ่งเขาเป็นคู่มิตรกันซึ่งก็ส่งผลดีกับเรื่องของการงานดาวพฤหัสเป็นเรื่องการเงินก็ไปเสริมกับช่องทางการงานที่ไปเกี่ยวกับการเงินด้วยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปพูดในแต่ละหัวข้อกันอีกทีนะครับแต่ดาวอาทิตย์มาเจอกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งอีกความหมายหนึ่งเป็นคำว่าปุตตะมันก็เป็นจังหวะที่ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆกับเรื่องการงานจะเริ่มลองอะไรต่างๆหรือไอเดียสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ดีและเพราะฉะนั้นณตอนนั้นเนี่ยดาวอังคารตัวคุณก็ไม่ต้องเจอดาวที่ไม่ดีมาสัมพันธ์แล้วด้วยถือว่าน่าจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์กับเรื่องของสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรต่างๆได้ดีนะครับพอวันที่ 21 ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับซึ่งดาวศุกร์เนี่ยมาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเลยดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักตอนอยู่ในภพอริมันก็อาจจะทำให้กับคู่เนี่ยก็มีเกณฑ์กับการขัดกันได้เหมือนกันนะครับคราวนี้พอดาวมาอยู่จุดนี้ออกจากคำว่าอริมันก็ทำให้ดีกับเรื่องความรักไม่ค่อยขัดกันนะครับถึงแม้ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยยังเล็งลัคนาศุกร์เล็งลัคนายังเป็นพินทุบาทอาจจะยังมีเรื่องของความงอนน้อยใจอะไรกันอยู่บ้างนะครับแต่ถือว่ามันก็ไม่ค่อยขัดกันแล้วนะครับคราวนี้ดาวศุกร์แข็งแรงในบ้านตัวเองก็ส่งผลดีกับดาวต่างๆที่อยู่ในบ้านด้วยส่งผลดีกับเรื่องการเงินเรื่องบริวารส่งผลดีกับเรื่องการงานนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาแข็งแรงดาวศุกร์เจอดาวอาทิตย์เล็งตัวคุณมันยังส่งผลให้คุณเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการวางแผนอะไรต่างๆได้ดีดาวอาทิตย์เจอดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันเวลาไปร่วมอะไรกับใครหรือการที่มีใครมาร่วมกับคุณเนี่ยก็มักจะได้คนที่มาร่วมที่ดีเป็นมิตรที่ดีที่คอยช่วยคอยสนับสนุนกับคุณได้ดีทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่องธุรกิจนะครับ25 ดาวพุธย้ายตามมาซึ่งดาวพุธเป็นเรื่องสุขภาพที่ให้ระวังเรื่องสุขภาพตอนอยู่ในภพอรินะครับเพราะฉะนั้นพอดาวออกจากภพอริเรื่องสุขภาพที่จะมีปัญหามันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับดาวพุธเป็นดาวโชคลาภด้วยเวลามาสัมพันธ์อยู่ในช่องนี้กับดาวที่ดีกันมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์เจ้าของบ้านที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันก็เสริมกับเรื่องของความรักเสริมกับเรื่องของการร่วมอะไรต่างๆให้เกิดความสำเร็จกับการงานกับเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งด้วยถือว่าเป็นจุดที่ดีอย่างที่พูดไปในเบื้องต้นเลยว่าพอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับเรื่องต่างๆมันอยู่ในมุมที่ดีสำหรับชาวพิจิกเลย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งไม่ได้มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องการเงินแต่ดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณเนี่ยก็จะมาโคจรเล็งลัคนาของชาวพิจิกอยู่นะครับซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยดีมากๆนะครับคือถ้าเทียบกับก่อนหน้านั้นที่ดาวการเงินของคุณอยู่ในภพอริมันก็จะมีเกณฑ์ติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหามีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับเรื่องของภาระหนี้สินอะไรต่างๆนะครับซึ่งดาวพฤหัสจะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆนะครับและยิ่งในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีดาวมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณนะครับก่อนอื่นดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าปัตตนินะครับมาเล็งตัวคุณมันก็จะมีเหตุกระตุ้นกับการที่จะมีโอกาสกับช่องทางธุรกิจช่องทางการเงินเนี่ยบางทีอาจจะทำให้คุณอยากมองเรื่องของการมีธุรกิจกับการทำธุรกิจนะครับซึ่งอาจจะทำเองหรือบางทีอาจจะไปทำธุรกิจอะไรร่วมกับคู่หรือร่วมกับคนอื่นก็ได้เพราะดาวเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าปัตตนิซึ่งก่อนหน้านั้นมันมีแต่ดาวมฤตยูนะครับดาวการเงินยังต้องเจอดาวมฤตยูอาจจะยังมีความผันผวนได้บ้างนะครับแต่ถือว่าอยู่ในจุดนี้ก็ดีกว่าอยู่ในภพอริแหละนะครับส่วนดาวพฤหัสในอีกความหมายหนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าปุตตะถ้าไปเกี่ยวกับด้านการเงินเนี่ยก็หมายถึงการลงทุนก็ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปีที่นอกจากการเงินหลักๆช่องทางการเงินเสริมและการลงทุนเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีของคนลัคนาพิจิกแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวดาวต่างๆย้ายวันที่7ดาวพุธย้าย วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายก็ย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณซึ่งอันนี้เขาเป็นคู่มิตรกันนั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจของชาวพิจิกก็จะเริ่มมีมิตรที่ดีมาคอยช่วยมาคอยสนับสนุนหรือถ้าเกิดมีใครมาร่วมก็จะมีมิตรที่ดีที่มาร่วมนะครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานด้วยก็ส่งผลดีกับเรื่องการงานมีโอกาสที่งานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยดาวมีความโดดเด่นนะได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและสัมพันธ์ดีกับดาวการเงินแสดงว่าได้งานที่มันมีมูลค่าที่ดีนะครับได้งานที่มันมีวงเงินที่โดดเด่นนะครับในช่วงนี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวพอ 21 ดาวศุกร์ย้ายตามมาซึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าของบ้านที่ดาวการเงินของคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอดาวเจ้าของบ้านมาแข็งแรงมันก็พลอยได้อานิสงส์กับดาวที่อยู่ในบ้านด้วยก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินที่อาจจะไม่ว่าจะเป็น ทำเองหรือบางทีเงินธุรกิจที่ไปร่วมกับคนอื่นมันก็มีโอกาสที่จะมีคนมาร่วมมีคนชวนร่วมลงทุนร่วมทำธุรกิจด้วยในจังหวะนี้แล้วก็จะได้หุ้นส่วนได้คนร่วมที่มีศักยภาพดีนะครับจริงๆเนี่ยในจังหวะนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่ให้ก็ได้นะเพราะปัตตานีแปลว่าคู่แปลว่าคนรักนะครับมาสัมพันธ์ดีกับดาวการเงินและเดี๋ยวพอ 25 ดาวพุธย้ายตามมาก็มาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวโชคลาภแปลว่ามันก็เพิ่มโอกาสกับการได้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะนะครับอาจจะทำให้บางทีอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเนี่ยมันช่วงที่ดาวพุธย้ายมาเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสกับเรื่องนั้นมันดูมีความลงตัวเสร็จสิ้นได้รับในจังหวะนี้ได้เลยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวอาทิตย์นะครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่อิทธิพลจากดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสที่ย้ายออกจากภพอริซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยทำหน้าที่หนึ่งเป็นคำว่าปุตตะอาจจะหมายถึงลูกน้องบริวารลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวย้ายออกจากภพอริเนี่ยในมุมที่ดีเลยก็คือปัญหาที่อาจจะเกิดจากเรื่องลูกน้องบริวารนะครับหรือลูกน้องบริวารที่เคยสร้างปัญหาเนี่ยในช่วงนี้มันก็จะเบาลงไปกับเรื่องนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับส่วนในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วงก่อน1-7เนี่ยนะครับการที่มีดาวพุธกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันเป็นคู่ของการมีปากมีเสียงยังเจอกันในคำว่าปุตตะอาจจะมีของการมีปากมีเสียงที่คุณจะต้องมีปากมีเสียงกับลูกน้องบ้างตำหนิต่อว่าอะไรลูกน้องเนี่ยอาจจะเกิดอยู่บ้างนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่7ไปแล้วเนี่ยดาวพุธย้ายไอ้ปัญหาตรงส่วนนั้นก็ไม่ได้เกิดกับเรื่องของลูกน้องแล้วนะครับคราวนี้ถ้ามาดูดาวอาทิตย์ดาวการงานของคุณเองเนี่ยในช่วง 1-14 จนถึงประมาณค่ำๆเนี่ยนะครับดาวการงานเนี่ยเด่นนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดเป็นจุดที่มีกำลังพีคที่สุดนะครับถือว่าดาวมีกำลังเด่นแสดงว่างานในช่วงนี้ถ้าได้งานมันเป็นงานที่งานเด่นงานที่มันแบบ มีคุณภาพสูงหรืองานที่ ผลงานเนี่ยมันจะดูมีความโดดเด่นได้นะครับแต่ว่าดาวเนี่ยมันไปเด่นในคำว่าอรินะครับมันอาจจะทำให้ไอ้งานที่ได้มันเป็นงานใหญ่งานเด่นนั่นแหละแต่มันเป็นงานที่ดูยากนะหมายถึงว่ามันมีปัญหาเยอะมันเจอการแข่งขันสูงมันต้องแก้ปัญหาที่หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเด่นก็จริงแต่มันไปเด่นในช่องของความยากช่องของปัญหาอุปสรรคที่จะต้องเจอนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวการงานของคุณยังเจออยู่กับดาวศุกร์ซึ่งอันเนี้ยเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าปัตตนินะครับบางทีการที่ไปร่วมอะไรถึงแม้มันจะมีเกณฑ์กับการขัดกันบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ยังส่งผลให้เกิดการวางแผนอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานได้ดีอยู่แค่มันยากนะครับมันเหนื่อยหน่อยมันปัญหาเยอะหน่อยนะครับและเดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ย้ายวันที่14ตอนกลางคืน ดาวการงานออกจากภพอริปัญหาในเรื่องงานมันน้อยลงการแข่งขันมันน้อยลงดาวยังมีกำลังเด่นยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและไปสัมพันธ์ดีกับดาวการเงินแสดงว่างานอาจจะไม่ได้ยากเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือได้งานที่ผลตอบแทนดีงานที่มันมีมูลค่าของตัวเงินที่ดีมีความคุ้มค่าดีกับเรื่องของการงานอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยเพราะเขาเป็นคู่มิตรกันมันส่งเสริมกันทั้งเรื่องเงินและเรื่องงานนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ 21 นะครับดาวศุกร์ก็ย้ายตามมาซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านคำว่าปัตตนิหมายถึงการร่วมนะครับคนที่มาร่วมอะไรแบบนี้ดาวแข็งแรงและเสริมดีกับดาวการงานเพราะเป็นคู่สมพลกันแสดงว่าถ้าจะต้องไปร่วมอะไรกับใครก็จะได้คนร่วมที่ดีได้หุ้นส่วนที่ดีได้คนที่มาร่วมนะครับดีมีศักยภาพดีมีความมั่นคงดีส่งเสริมกับเรื่องของการงานได้ดีอีกนะครับพอวันที่ 25 ดาวพุธก็ย้ายตามมาซึ่งดาวพุธนะครับมาออกจากภพอริเนี่ยนะครับในมุมที่ดีนะครับช่วงที่ต้องระวังก่อนไอ้ช่วงที่ดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่ในภพอริเนี่ยช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 เนี่ยไอ้คู่นี้มันเป็นคู่เอกสารเนาะเวลาอยู่ในคำว่าอริระวังเรื่องของการผิดพลาดกับเอกสารเพราะฉะนั้นพอดาวอาทิตย์ย้ายมานะครับก็เบาเรื่องนั้นไปพอดาวพุธย้ายมาด้วยก็หมดปัญหาที่จะต้องระมัดระวังความผิดพลาดกับเรื่องของเอกสารดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะมันก็เพิ่มโอกาสกับความสำเร็จกับเรื่องของการงานหรือการได้รับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาได้ดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวลัคนาพิจิกเนี่ยหลังวันที่ 14 ไปถือว่างานก็ยังเด่นและก็เป็นงานที่ได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้มีดาวใหญ่ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องความรักของคุณเพิ่มอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสก่อนหน้านั้นมีดาวมฤตยูอยู่ดวงเดียวดาวมฤตยู keyword มันคือภัยอาเพศเนาะมันก็จะมีความปั่นป่วนความพลิกผันอะไรที่มันอาจจะเกิดได้นะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดได้อยู่ตลอดแหละนะครับเพราะฉะนั้นพอมีดาวพฤหัสที่เป็นดาวสุภเคราะห์ดาวดีดาวของความสมบูรณ์มาร่วมอยู่ด้วยค่อนข้างส่งผลดีกับเรื่องความรักของชาวลัคนาพิจิกด้วยนะครับมันอาจจะทำให้เรื่องของความรักมันมีเรื่องของการมีเหตุมีผลมีการใช้สติปัญญากันมากขึ้นนะครับในมุมที่ดีดาวพฤหัสมาจากเรื่องของการเงินมันมีแนวโน้มที่อาจจะอยากทำธุรกิจร่วมกันนะครับหรือมีคนมาชวนร่วมธุรกิจอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นชัดขึ้นนะครับดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะคู่ไหนที่คาดหวังกับเรื่องของการมีลูกก็มีแนวโน้มมีโอกาสกับการมีลูกได้เพิ่มโอกาสได้มากขึ้นนะครับส่วนถ้าใครไม่ได้อยากมีก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะมันมีแนวโน้มกับการมีลูกที่ง่ายขึ้นในช่วงปีนี้นะครับคราวนี้ถ้ามาดูดาวศุกร์ดาวความรักของชาวพิจิกเองเนี่ยในช่วงวันที่1ถึงวันที่21เนี่ยนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าอริจริงๆเนี่ยดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะดูเหมือนอ่อนแต่ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เขายังมีกำลังดีเขาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพราะฉะนั้นคู่ของคุณก็ยังมีศักยภาพดีแต่ว่าเวลาไปอยู่ในคำว่าอริเขาก็อาจจะมีปัญหาที่เขาจะต้องไปจัดการอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานของเขาก็ได้นะครับหรือเวลามีอะไรกันเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความคอยจะขัดกันนะยิ่งถ้าเกิดจะต้องทำงานร่วมกันมันอาจจะมีความคิดเห็นอะไรที่มันดูขัดขัดกันได้เพราะมันยังอยู่ในคำว่าอรินะครับและยิ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วง 1-7 เนี่ยการมีดาวพุธนะครับมาอ่อนกำลังอยู่และอยู่ในคำว่าปุตตะเจอกับดาวตัวคุณที่เป็นพินทุบาทอยู่เนี่ยจุดหนึ่งที่ต้องระวังบางทีเวลาจะพูดหยอกล้อล้อเล่นอะไรกันเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนะอาจจะเป็นเหตุให้เป็นเรื่องที่มีปากเสียงกันได้เหมือนกันเพราะว่าคุณเองเนี่ยต้องระวังเรื่องของการพูดจาหยอกล้อล้อเล่นอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าปุตตะบางทีมันทำอะไรติดเอาสนุกด้วยประมาณแบบนี้นะครับคราวนี้พอดาวพุธย้ายออกก็อยู่ในมุมที่ดีการหยอกล้ออะไรก็อาจจะไม่ค่อยต้องกังวลกับการเป็นปัญหาและเพราะดาวพุธไม่ต้องเจอกับดาวอังคารไม่ต้องเจอกับดาวราหูและดาวพุธมาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ในมุมที่ดีเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันมันก็ช่วยกับการปรับอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะช่วยลดเรื่องของความขัดลงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่14 ดาวอาทิตย์ย้ายซึ่งดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานมาอยู่ในเรื่องคู่เรื่องของความรักคนรักนะครับคนมีคู่ก็อาจจะเป็นจังหวะที่จะต้องมีงานอะไรที่ต้องมาทำร่วมกันนะครับมาช่วยงานกันมาร่วมงานกันนะครับอันนี้สำหรับคนไหนที่ทำธุรกิจเดียวกันอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วแต่บางคนที่ทำงานคนละอันอาจจะมีจังหวะที่งานมันจะต้องมาเชื่อมมาทำอะไรร่วมกันซึ่งเป็นจุดที่ดีเพราะดาวเนี่ยมันมีดาวคู่มิตรอยู่ในช่องความรักมันจะกลาย เป็นการร่วมงานกันในมุมที่ดีและลดความขัดกันไปนะครับถึงแม้ดาวศุกร์จะยังอยู่ในคำว่าอริแต่อยู่กับดาวคู่ธาตุมันก็จะลดความขัดลงไปได้เยอะนะครับและยิ่งเดี๋ยวพอวันที่ 21 ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคู่ของคุณก็มีความเป็นตัวเองได้ดีมีความมั่นคงได้ดีนะครับส่งผลดีกับอารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะมันออกจากคำว่าอริมันไม่ค่อยขัดกันแหละนะครับแถมพอคู่มีศักยภาพดีเขามีส่วนกับการส่งเสริมกับเรื่องการงานช่วยการวางแผนอะไรกับคุณด้วยช่วยส่งเสริมกับเรื่องธุรกิจเรื่องของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับในช่วงตั้งแต่ 21 ไปเนี่ยคู่อาจจะมีส่วนกับการนำพาช่องทางการเงินธุรกิจคู่อาจจะนำพาช่องทางการงานมาได้ด้วยนอกจากการที่คุณจะได้มาเองด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คู่จะนำพามานะครับพอวันที่ 25 ดาวพุธย้ายมาดาวพุธเป็นดาวโชคลาภนะครับย้ายมาสัมพันธ์กับดาวคู่นะครับในมุมที่ดีเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นดาวคู่เสน่ห์กันและไปเจอกันในราศีธาตุดินที่เป็นธาตุที่เป็นมิตรกันก็ส่งผลดีกับเรื่องของการมีเสน่ห์ของคู่ของคุณนะครับดูมีเสน่ห์กันดีหรือช่วยกับการปรับเพราะธาตุน้ำมันจะทำให้ปรับกับเรื่องต่างๆเข้ากันได้ดีขึ้นอีกก่อให้เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นอีกด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็ในเดือนนี้นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับก็คือหลัง 21 ไปที่ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยดาวได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยจะอยู่ในมุมที่ดีกว่าเพราะว่าตอนที่ดาวศุกร์อยู่จุดนี้เนี่ยดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันได้ตำแหน่งประเวลาดาวความรักเป็นประเนี่ยจุดที่มันต้องระวังก็คือมันจะมีเรื่องของคู่คนอื่นมาสัมพันธ์กับคุณหรือพูดง่ายๆคือบางทีคนที่มาสัมพันธ์คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังแต่พอดาวมาอยู่ในบ้านตัวเองมันมีความแข็งแรงนะครับถ้าจะเป็นคู่ก็คู่ของเราเนี่ยแหละเพราะดาวอยู่ในบ้านตัวเองมันมีความเป็นของตัวเองนะครับแถมดาวมาอยู่ในจุดที่ส่งเสริมดีทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินนะครับก็เป็นจังหวะที่ตั้งแต่ 21 ไปเนี่ยมันมีจังหวะที่ดีคนที่พบเจอจังหวะนี้ถือว่าดีมากสำหรับชาวลัคนาพิจิกนะครับแค่ตัวคุณเองเนี่ยยังอยู่กับดาวราหูอังคารกับราหูเวลาอยู่ก็อาจจะส่งผลกับตัวคุณที่ดูมีความเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะครับผลเสียไม่ได้เกิดกับดาวเรื่องของคนที่สัมพันธ์เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะติดสนุกติดเจ้าชู้อยู่เหมือนกันในช่วงนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะบริหารแล้วกัน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาพิจิกนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยจริงๆต่อเนื่องมาตั้งแต่ 2 เดือนที่ผ่านมาแล้วดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะนะครับเวลาจะได้อะไรมันก็จะดูมีความได้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ และประกอบกับการที่ดาวโชคลาภของคุณอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันก็มีความไม่ค่อยเสถียรและดาวได้ตำแหน่งนิจมันก็มีความอ่อนนะครับมันมีความยิบย่อยเวลาได้อะไรก็จะเป็นแบบถ้าจะคาดหวังว่าจะได้อะไรที่มันได้แบบง่ายๆดูเหมือนฟุกๆเนี่ยมันก็จะดูยากหน่อยเพราะดาวมันมีความอ่อนกำลังแถมดาวมันต้องเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูนะครับประกอบกับในเดือนนี้เองเนี่ยในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาว เรื่องของความรักดาวเรื่องของการงานยังอยู่ในคำว่าอริมันเหมือนกับมันก็ต้องเจอปัญหาเจอการแข่งขันอยู่พอสมควรนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอดาวโชคลาภของคุณย้ายในวันที่7นะครับซึ่งออกจากจุดที่อ่อนกำลังดาวหายอ่อนกำลังและไม่ต้องเจอดาวคู่ศัตรูจริงๆมันควรจะมีโอกาสกับการสำเร็จอะไรได้ดีขึ้นแต่ดาวเนี่ยยังไปอยู่ในคำว่าอริการจะได้เข้ามามันก็ยังมีอุปสรรคยังต้องเจอปัญหายังต้องเจอการปรับแก้ไขอะไรต่างๆกว่าจะสำเร็จลุล่วงกว่าจะได้เข้ามาเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายเนี่ยนะครับ14ดาวอาทิตย์ย้าย21ดาวศุกร์ย้ายนะครับและ25ดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายคราวนี้พอดาวย้ายออกจากภพอริและดาวก็ไม่ได้อ่อนแล้วนะครับมันก็อยู่ในจุดที่ดีที่มันมีโอกาสกับการควรจะได้อะไรนะครับบางทีอะไรที่มันควรจะสำเร็จมันก็สำเร็จได้ง่ายๆไม่ค่อยมีปัญหาไม่ต้องเจอเรื่องของความยิบย่อยอ่อนหรือไม่เสถียรอะไรประมาณแบบนี้นะครับประกอบกับดาวพุธไปอยู่จุดนี้ไปเจอกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันและดาวศุกร์เขาเป็นเจ้าของบ้านก็ส่งผลดีกับเรื่องของความสำเร็จที่มันมีโอกาสเกิดได้ดีมากขึ้นเหมือนดาวมันมีความสมบูรณ์ขึ้นน่ะมันก็จะมีโอกาสกับการมีโชคได้บ้างนะหรือมันก็อะไรที่มันควรจะสำเร็จตามขั้นตอนมันก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็นนะครับในมุมที่ดีก็คือพอมันมีดาวคู่ธาตุมาเสริมมันก็จะทำให้การปรับกับเรื่องต่างก่อให้เกิดความสำเร็จได้ดีมากขึ้นดาวโชคลาภไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องของความรักก็ส่งผลดีคู่นำพาความสำเร็จช่วยให้เกิดความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ดีดาว โชคลาภไปเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องการเงินที่เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเรื่องลูกอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มโอกาสกับช่องทางการเงินเพิ่มโอกาสกับการมีลูกที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงที่ดาวพุธมาสัมพันธ์ดาวสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการงานมันก็เพิ่มโอกาสที่งานจะได้เข้ามาหรือการสำเร็จลุล่วงในงานที่มันเพิ่มได้ดีกว่าช่วงเดือนก่อนๆที่ดาวมันอ่อนกำลังและไปอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนะครับถือว่าก็มีโอกาสกับการจะสำเร็จหรือมีโชคลาภอะไรกับเขาขึ้นบ้างแหละสำหรับชาวลัคนาพิจิกคราวนี้ถ้าเป็นนักเสี่ยงโชคก็แน่นอนถ้ามันจะมีโอกาสกับการ มีโชคได้ดีก็คือหลัง 25 ไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นการที่ดาวโชคลาภในช่วงก่อนวันที่ 7 ไปอ่อนกำลังเนี่ยไปอยู่ในคำว่าปุตตะมันอยากจะเสี่ยงโชคแหละแต่บางทีถ้าจะได้อะไรมันมีโอกาสกับการมีอุปสรรคมีปัญหาหรือได้ก็แบบเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนตอนที่มาอยู่ในช่องอริช่วง7ถึง25 มันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการติดขัดอยากซื้อหาไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้นะครับเจอการปิดกั้นนะครับเจอการไม่รับอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอดาวพุธมาอยู่จุดนี้นะครับมาเล็งตัวคุณซึ่งโชคลาภมาเล็งตัวมันมีเกณฑ์ที่มีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภเกิดได้ดีมากขึ้นนะครับและถ้าถามว่าจะเสี่ยงโชคกับอะไรก็อาจจะเอาตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเลขคู่ของคุณสำหรับคนมีคู่นะแต่ถ้าเกิดคนไม่มีคู่ก็เสี่ยงกับเพศตรงข้ามก็มีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภในเดือนนี้ในช่วงปลายเดือนได้เหมือนกันและนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาพิจิกในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ